ก่อนรับชมอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ก็พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับผมนะครับช่อง Full Mag นะครับช่องของคนที่รักชอบอาวุธปืนนะครับแล้วก็หน้าตาก็คุ้นเคยกันดีนะครับนะครับอันนี้นะก็ต้องขอขอบคุณท่านเจ้าของปืนนะครับ ท่านพี่ย่นนะครับดับย่นของเรานะครับก็ต้องขอบคุณท่านมากนะครับวันนี้ก็มีโอกาสนะครับได้พบเจอกับปืนในดวงใจอีกกระบอกหนึ่งนะครับ นะฮะเห็นกล่องนะฮะกล่องนะครับ โคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าข้างในมันคือรุ่นไหนครับ นี่เลยครับมาแล้วขอเสียงปรบมือหน่อยนะ มันคือโค ดีเฟนเดอร์นะครับ เป็นซีรีส์เก้าสิบนะครับเจ้าโคดีเฟนเดอร์นี้ก็ถูกพัฒนาต่อยอดมาจากปืน Government หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งนะครับ ลำกล้องยาวห้านิ้วนะครับแล้วก็ลดลงมาเหลือเป็น สี่จุดสองห้า ก็คือ Commander นะครับ แล้วก็ถัดจากนั้นมาก็จะเป็นรุ่น Officer นะครับซึ่งลำกล้องสามนิ้วครึ่งนะครับแล้วก็เจ้านี้เป็น น้องนุชสุดท้องนะครับก็จะเป็น Defender นะครับในลำกล้องสามนิ้วนะครับนี่เลยนะฮะ สามนิ้วเจ้า Defender รุ่นนี้นะครับก็ใช้โครง ส่วนล่างนะครับเป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับ ส่วนสไลด์กับลำกล้องก็เป็นสแตนเลสนะครับ เดี๋ยวเราจับปืนแล้วก็ต้องดูก่อนนะฮะความปลอดภัยนะครับ เคลียร์นะครับ นะ ด้านขวาของปืนนะฮะก็จะระบุไว้เลยนะครับว่าเป็น lightweight นะครับคือน้ำหนักเบานะครับ ดูทางด้านซ้ายนะครับก็จะเป็นให้อารมณ์ของ Government นะฮะแต่ย่อส่วนลงมานะครับ ลำกล้องยาวสามนิ้วนะครับรุ่นนี้นะครับใช้ลำกล้อง ลำกล้องชนิดปากแตรนะครับไม่ใช้บุตหน้านะครับ เป็นแบบ ลำกล้องหนา blue barrel นะครับ ก็ให้อารมณ์คล้ายกับเจ้า Government หนึ่งเก้าหนึ่งทั่วไปครับแต่สิ่งที่ได้กลับมาก็คือน้ำหนักเบาครับเพื่อนๆครับ น้ำหนักนั้น ประมาณสัก เจ็ดหรือแปดร้อยกรัมหรือเปล่าผม ไม่ได้เอา เครื่องชั่งน้ำหนักมานะครับวันนี้นะครับ ซีรีส์เก้าสิบครับตัวนี้ครับ สวยงามครับ บรรจุได้สเปคคือจริงๆคือหกนัดนะครับแต่ว่าแม็กบางรุ่นจะได้เจ็ดนัดนะครับตามนี้นะครับสาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะฮะ เป็นปืนที่เหมาะสำหรับ เจ้าหน้าที่นะฮะเจ้าหน้าที่นอกเครื่องแบบนะครับเพื่อปฏิบัติหน้าที่นะครับหรือว่า เป็นปืน เฝ้าบ้านก็ได้ชั้นดีนะครับ สวยงามมากเลยครับ ผิวจะเป็น ลักษณะ สันด้านข้างเงานะครับ นะครับ ด้านข้างก็จะเหมือนกับ government ทั่วไปนะครับ ใบเซฟแล้วก็ ล็อกสไลด์ก็เป็นแบบมาตรฐานนะครับ ส่วนศูนย์หน้าหลังนะครับก็เป็น ทรงโนแวคนะครับปรับซ้ายขวาได้นะครับ ปรับซ้ายขวาได้อย่างเดียวนะครับแต่ไม่เรืองแสงนะครับ นกสับก็เป็นแบบกลมนะครับแบบคอมมานเดอร์นะครับ นี่คือด้ามยาง ซึ่งติดมากับตัวปืนเลยนะครับ ด้ามยาง นะฮะเพื่อนๆจะให้อารมณ์ จับแล้วกระชับมือนะครับเพื่อนๆครับ ก็จะว่าเป็นปืนที่ น่าเก็บสะสมอีกกระบอกหนึ่งนะครับนะครับ สาวกของโค้ลไม่ควรพลาดนะครับส่วนราคาก็ ปืนกระบอกนี้ก็ซื้อมาเกือบเกือบสิบปีเลยนะครับในราคาสวัสดิการนะฮะสมัยก่อนก็หลายหมื่นอยู่นะครับตอนนี้ก็ราคาก็ ในสวัสดิการก็ถักๆแสนนะครับส่วน หน้าร้านทั่วไปก็ มีแสน สองหมื่นห้านะฮะถึงแสนสามหมื่นนะครับก็ เพื่อนๆที่มีใบบสามนะครับขนาดจุดสี่ห้าก็ เดินหานะฮะสอบถามมาดูนะครับ ผมจะรีวิวคร่าวๆนะครับเพราะว่า วันนี้เป็นการ รีวิวนอกสถานที่นะครับ นะครับยังไงก็ถ้าเกิดข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ต้องขอ ขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับบางทีก็ ต้องการให้เป็นเชิงศึกษาเฉยๆนะครับว่าอาวุธปืนของโค้ชนี่มีรูปแบบไหนบ้างนะครับ สวยงามครับน่าใช้ครับเพื่อนๆครับ ส่วนคลิปนี้นะครับก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงสั้นๆเท่านี้นะครับส่วนเพื่อนๆถ้าเกิดมีคอมเมนต์อะไรนะครับก็ คอมเมนต์มาได้เลยนะฮะใต้คลิปนะครับให้ความรู้ผมก็ได้นะครับให้ความรู้เพื่อนๆก็ได้นะครับ ได้เป็นประโยชน์แก่ช่องด้วยนะครับ ส่วนคลิปนี้ขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ